สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee Channel ค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวข่าที่ปลูกในน้ำ อายุครบเกือบจะสามเดือนนะคะ จากที่ขุดมา ขุดมาแล้วก็ขุดมาสองหัวสองต้นเนาะ แต่ว่ามาทำต้มข่าไก่ใช้ไปแค่หัวเดียว ก็เลยเหลือ เหลือ <laughs> เหลืออยู่หัว หัวเดียวต้นเดียว รุ่นนี้ก็แช่ แช่ในแก้ว แก้วเอาไว้ แก้วอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็บังเอิญไปเที่ยว กว่าจะกลับมาก็ประมาณอาทิตย์กว่า รวมจากที่ขุดมาแล้วแช่น้ำแล้วก็ไปเที่ยวนะคะ พอกลับมาปรากฏว่าข่าก็ยัง ยังสดชื่นอยู่ใบไม่สลด ก็เลยใส่น้ำแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าเขาก็แตกหน่อออกมานะคะเพื่อนๆนะ แตกหน่อออกมาแล้วก็ออกรากมาเต็มเลย แต่ว่าตอนที่กลับมาจากเที่ยวก็ประมาณอาทิตย์กว่า รากก็ออกประมาณรากหนึ่งสองรากอย่างเงี้ยค่ะ รากเขาแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็หั่น หั่นหัวของเขาตรง ตรง ตรงก้นของเขานะคะ หั่นตรงเนี้ยไปทำแกง แต่ว่าไม่ได้ใส่เยอะเนาะ ใส่แว่นสองแว่นสามแว่นอย่างเงี้ยค่ะ พอหั่นไปใช้แล้วก็มาแช่ในน้ำเหมือนเดิม แต่ว่าน้ำไม่ได้ใส่เยอะ ใส่ลงไปนิดหน่อย ไม่ ไม่ให้ท่วมมาถึง อ่า ลำต้นเขา ทีนี้ต้นเดิมของเขาไม่เฉาไม่เหี่ยว แต่ว่าไม่ได้แทงใบใหม่ออกมา หรือยังไม่แทงก็ไม่รู้นะคะ จะสามเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆนะ แต่ว่าแทงหน่อใหม่ออกมาก็เจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆกำลังงาม ก็เลยกลายเป็นไม้ประดับในบ้าน แล้วก็ดีใจเป็นความภูมิใจ บางครั้งสิ่งเล็กๆน้อยๆทำให้เราภูมิใจนะคะ ว่าเออ เราปลูกข่าในน้ำได้เนาะ ออกราก ออกต้นใหม่ออกมานี่จับดูแล้วดูอีกนะคะ แต่ว่าก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่หน่อ หน่อเขา หน่อ หน่อที่สาม หน่อที่สี่ก็น่าจะมาเร็วๆนี้ เริ่ม เริ่มออกมาแล้วตรงนี้ ถ้าให้ ให้เปรียบเทียบระหว่างปลูกข่าในดิน ในดินหัวจะใหญ่ ต้นจะใหญ่กว่าแน่นอน แต่ว่าพอเรา พอเราเลี้ยงในน้ำแบบนี้ก็กลายเป็นไม้ประดับเก๋ๆอีกชนิดหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง ข่าปลูกเป็นไม้ประดับบ้าน โชว์รากสวยๆ ตอนที่ตอนที่ปลูกนะคะ รุ่นนี้ก็ตอนที่เลี้ยงใหม่ๆเนาะก็สามวันสี่วันเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้ำจะเป็นเจล เป็นลักษณะขุ่นเจล ก็จะเปลี่ยน แล้วหลังจากนั้นทำยังไงมันถึง เจริญงอกงามได้แบบนี้ รุ่นนี้ก็ให้น้ำซาวข้าวนะคะ ให้น้ำซาวข้าว เวลาหุงหุงข้าวก็จะเอาน้ำซาวข้าวไว้ ก็รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ให้ ให้ในข่าด้วย บางครั้งก็จะผสมไข่ ไข่สดตีให้แตก แล้วก็มาผสมลงไปหน่อยนึง พอสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง เขาจะมีกลิ่น ก็จะเทออกไปไปรดน้ำต้นไม้อย่างอื่น ก็จะใส่น้ำธรรมดาทำสลับกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกเป็นภาระนะคะ มีความสุขและสนุกกับการที่เห็นเขาเจริญงอกงาม แล้วก็ได้มาแชร์แบ่งปัน การปลูกข่าในน้ำเป็นไม้ประดับ หรือจะปลูกไว้ปรุงอาหาร เพราะเราไม่ได้ใส่เยอะ ไม่ได้ทำแบบทำขายหรืออะไรเนาะก็ทำกินในบ้านเนาะก็ใช้แว่นสองแว่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาแชร์ สิ่งดีๆให้กันฟัง ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามีสิ่งดีๆก็จะ มาแชร์ให้กันฟังอีกครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ